เวลาที่ความเครียดถาโถมเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของคนอื่น เรื่องราวที่ผิดพลาด หรืออาจจะเป็นความกังวลที่เกิดขึ้นแบบเฉียบพลัน สิ่งแรกที่คนเรามักจะทำก็คือ ตีความเรื่องราวเหล่านั้นเกินจริง จนทุกอย่างดูแย่กว่าความเป็นจริงหลายเท่า แต่นี่คือข่าวดีครับ คุณสามารถทำให้ใจของคุณนั้นสงบลงได้ภายใน สาม นาทีแรก ถ้าคุณตั้งหลักให้ทัน ก่อนที่อารมณ์จะพาคุณไปไกลจนควบคุมไม่ได้ เทคนิคที่ไม่ได้ซับซ้อน แต่เป็นวิธีที่นักจิตวิทยาใช้กันทั่วโลก เพราะมันจะทำให้สมองกลับมาคิดได้อย่างมีเหตุผลอีกครั้ง วันนี้เราอยากให้คุณลองใช้เทคนิคนี้ และคุณจะรู้ทันทีว่า ความสงบนั้นอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิด เทคนิคที่หนึ่ง การตั้งหลัก เมื่อความเครียดพุ่งสูงขึ้น สมองจะเข้าสู่โหมดสู้หรือว่าหนี ซึ่งทำให้เรานั้นคิดเร็ว หัวร้อน และมีความรู้สึกตื่นตระหนก สิ่งที่ต้องทำทันทีก็คือ หยุดความคิดที่กำลังวิ่งเร็ว แล้วดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันแบบเฉียบพลัน เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการกำมือแน่นๆหนึ่งครั้งแล้วคลายออก หลังจากนั้นแตะที่หน้าอกตัวเองเบาๆ เพื่อบอกกับตัวเองว่า ฉันยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ บอกในใจสั้นๆว่าจงตั้งหลักก่อน หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกเหมือนกับยืนได้มั่นคงขึ้นในทันที มันคือการดึงตัวเองออกจากความคิดฟุ้งซ่าน กลับมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เทคนิคที่สอง จงหยุด ส่วนใหญ่นั้นเราไม่ได้เครียดจากเหตุการณ์ แต่เรามักจะเครียดจากปฏิกิริยาที่ตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นเร็วเกินไป ลองหยุดตัวเองไว้สักห้าวินาที อย่าเพิ่งตอบโต้ อย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะ อย่าเพิ่งตีความไปต่างๆนานา จงบอกตัวเองว่า หยุด การหยุดเพียงแค่ไม่กี่วินาทีแบบนี้ มันจะทำให้สมองส่วนเหตุผลกลับมาทำงาน และเป็นการลดความตื่นตระหนกลงได้ เทคนิคที่สาม การหายใจ แค่คุณนั้นหายใจให้ถูกวิธี ระบบประสาทจะเปลี่ยนจากโหมดเครียด กลายมาเป็นโหมดสงบในทันที ลองหายใจเข้าช้าๆสักสี่วินาที กลั้นไว้สี่วินาที และผ่อนออกยาวสักหกวินาที ลองทำซ้ำสามรอบ คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่า ความเครียดลดลง คุณจะเกิดความนิ่ง เหมือนกับสมองถูกรีเซ็ตใหม่ เพราะว่าการหายใจยาวๆ มันจะทำให้ร่างกายส่งสัญญาณว่า ฉันปลอดภัยแล้ว เทคนิคที่สี่ มองในมุมใหม่ เมื่อใจของเราเริ่มนิ่งมากขึ้น ให้ลองตั้งคำถามกับตัวเองนะครับ เรื่องราวนี้มันแย่จริงๆ หรือสมองของฉันตีความให้มันแย่เกินไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความเครียดของคนเรา มักจะเกิดขึ้นจากสมองขยายเรื่องให้ใหญ่กว่าความเป็นจริงเสมอ ลองถามคำถามให้กับตัวเองเพิ่มอีกสักสองข้อครับ อะไรคือข้อเท็จจริงในเหตุการณ์นี้ และอะไรคือความคิดที่ฉันเติมขึ้นมาเอง พอเราแยกออกได้ คุณก็จะเห็นทันทีว่า สิ่งที่ทำให้เครียดมันไม่ใช่สถานการณ์ แต่ว่ามันคือมุมมองของเราเอง และเมื่อตั้งคำถามอะไรแบบนี้ ความเครียดจะเล็กลงทันทีเหมือนกับลูกโป่งที่ถูกปล่อยลมออก เทคนิคการลดความเครียดแบบนี้ ถ้าคุณฝึกใช้บ่อยๆ คุณจะค้นพบว่าไม่มีเหตุการณ์ไหนที่ใหญ่เกินความควบคุมของคุณ ในทุกครั้งที่คุณเริ่มเครียดหรือว่าเริ่มกังวล คุณจะรู้วิธีตั้งหลัก แก้ไขปัญหา และทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้น จงจำไว้นะครับว่า คุณไม่ได้ต้องชนะความเครียด แต่แค่คุณนั้นต้องชนะช่วงแรกของมันให้ได้ และเมื่อคุณสามารถควบคุมช่วงแรกได้ คุณจะสามารถควบคุมทั้งหมด และคุณสามารถควบคุมชีวิตของคุณได้ในที่สุด หลังจากที่คุณใช้เทคนิคที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ตั้งหลัก หยุด หายใจ แล้วมองมุมใหม่ สิ่งที่สำคัญก็คือ การพาใจของตัวเอง ค่อยๆกลับเข้ามาสู่สภาวะที่มั่นคง เพื่อไม่ให้ความเครียดนั้นกลับมาทำร้ายคุณอีกครั้ง ขั้นแรกคือการแยกให้ชัดเจนว่า อะไรคือข้อเท็จจริง และอะไรคือความรู้สึกที่สมองของเราแต่งขึ้นมา เพราะเวลาที่เราอยู่ในสถานการณ์กดดัน สมองมักจะขยายปัญหาให้ใหญ่กว่าความเป็นจริงเสมอ ลองเขียนมาเป็นสองคอลัมน์ง่ายๆก็ได้ครับ มันจะช่วยให้เราเห็นทันทีว่าเราเครียดเพราะเหตุการณ์ หรือว่าเครียดเพราะอารมณ์ของเราเอง และนี่คือก้าวแรกของการดึงตัวเองออกจากความคิดฟุ้งซ่าน เมื่อคุณเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือการตามหาจุดที่คุณสามารถควบคุมได้ ซึ่งนี่เป็นวิธีที่ช่วยให้สมองรู้สึกปลอดภัย และกลับมาเป็นผู้คุมสถานการณ์อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมวิธีพูด การเลือกการตอบสนอง หรือการตัดสินใจพักก่อน เพียงแค่ถามตัวเองสั้นๆนะครับว่า ฉันสามารถควบคุมอะไรได้บ้าง คุณจะรู้สึกว่าเรื่องที่มันหนักๆในตอนแรกนั้น มันจะเบาลงทันที เพราะคุณพบว่าตัวเองยังมีพลังในการตัดสินใจอยู่ คุณไม่ได้ถูกสถานการณ์ลากไปโดยลำพังเหมือนก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นให้คุณเลือกการตอบสนองที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ คุณไม่จำเป็นต้องแก้ไขทุกอย่างในทันที สิ่งที่คุณต้องการก็คือการตัดสินใจอย่างมีสติและไม่ทำร้ายตัวเองเพิ่ม อาจจะเป็นการเลื่อนเรื่องสำคัญออกไปก่อนสักหนึ่งชั่วโมง การโทรไปพูดคุยเพื่อเคลียร์ใจ หรืออาจจะเป็นการเขียนแผนสั้นๆถึงสิ่งที่เราควรทำก่อนหลัง การตอบสนองในลักษณะแบบนี้นะครับ มันคือการช่วยรักษาพลังใจ และไม่ให้คุณนั้นกลับเข้ามาสู่ความกดดันอีกครั้ง ต่อจากนี้ให้ถามตัวเองด้วยคำถามนะครับว่า เรื่องนี้จะสำคัญในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าหรือเปล่า คำถามนี้มันคือการเปิดมุมมองใหม่ เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องที่ทำให้เราเครียดในตอนนี้ มันจะไม่ได้ค่อยสำคัญเท่าไหร่ในระยะยาว ถ้าคำตอบของคุณคือไม่สำคัญ จงวางเรื่องนั้นลงได้เลยครับ แต่ถ้าหากเรื่องนั้นมันยังสำคัญอยู่ อย่างน้อยๆคุณก็รู้แล้วว่า มันคือเรื่องที่ควรจัดการอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่เรื่องที่ควรจัดการด้วยอารมณ์ สุดท้าย ก่อนกลับไปทำงานหรือว่าใช้ชีวิตต่อ ให้คุณนั้นเติมพลังใจตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเดินช้าๆสักหนึ่งนาที ดื่มน้ำ หรือว่าขอบคุณสิ่งเล็กๆที่คุณมีอยู่ วิธีนี้เหมือนกับการเก็บฝุ่นในใจออกไปให้หมด เพื่อไม่ให้ความเครียดตกค้าง สะสมกลายเป็นความกังวลใหม่ในอนาคต หลังจากนั้นให้ลองถามตัวเองนะครับว่า เรื่องนี้สอนอะไรกับฉันได้บ้าง ถามตัวเองแบบนี้เพื่อเป็นการเก็บบทเรียนเบาๆ เพื่อที่คุณนั้นจะเอาไว้สอนใจของคุณต่อไปได้ในอนาคต อย่าลืมปิดท้ายด้วยการขอบคุณตัวเองนะครับ อาจจะเป็นคำพูดที่ว่า วันนี้ฉันทำได้ดีที่สุดแล้ว คำพูดนี้คือการเรียกพลังงานของคุณกลับมา และมันจะทำให้คุณหันกลับมามองสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่ในชีวิต หลังจากที่คุณใช้เทคนิคที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ สมองของคุณจะเปลี่ยนศูนย์บัญชาการกลับไปที่ส่วนเหตุผลอย่างรวดเร็ว การควบคุมความคิดในช่วงวิกฤตสั้นๆนั้น คือแก่นของความยืดหยุ่นทางจิตใจ สิ่งสำคัญในช่วงแรกก็คือ มันไม่ใช่การแก้ไขทุกอย่างในทันที แต่มันคือการต่อสัญญาณความสงบในใจ เหมือนกับหลักการคูลดาวน์หรือว่าการผ่อนคลายหลังพีคในวงการกีฬา เช่นแนวการฝึกของอีเลียสคิปโชเก้ที่จะไม่ปล่อยให้ร่างกายหรือระบบประสาทถูกใช้งานหนักซ้ำทันทีหลังจังหวะพีค การรีเซ็ตใจเร็วๆแบบนี้นะครับ มันคือการสร้างระยะปลอดภัยทางอารมณ์ มันคือการสร้างพื้นที่ให้ตัวเองนั้นคิดช้าลง และหันกลับมาโฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้อีกครั้ง ช่วงหลังเหตุการณ์ คือช่วงที่คุณนั้นกำลังกำหนดนิสัยตอบสนองของสมองใหม่อย่างเป็นรูปธรรม ถ้าคุณรีบเร่งตัวเองเหมือนเดิม สมองก็จะบันทึกว่าการสงบใจนั้นไม่ช่วยอะไร แต่ถ้าคุณแสดงให้มันเห็นว่าการนิ่งนั้นจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่า สมองก็จะเริ่มยอมรับโปรโตคอลใหม่ของคุณ กลไกนี้คือการสร้างนิสัยใหม่ของสมอง มันคือการเพิ่มน้ำหนักการรับมือทีละขั้น เหมือนกับการฝึกกล้ามโดยใช้ดัมเบล แต่สำหรับคุณ มันคือการฝึกความสงบทีละบททดสอบ ซึ่งคุณนั้นกำลังอัปเกรดตัวเองให้เก่งมากขึ้น ถ้าคุณยังสงสัยว่า วิธีอะไรแบบนี้จะสามารถใช้ได้กับทุกเรื่องจริงๆไหม เราจะขอย้ำข้อเท็จจริงทางจิตวิทยาครับ คนจำนวนมากนั้น เชื่อเสียงความคิดที่ดังที่สุด โดยแทบไม่รู้ตัวเลยว่า นั่นคือเสียงจากสมองส่วนตื่นตระหนก และมันก็ไม่ใช่ความจริง แต่ว่าความจริงจริงๆแล้ว มันคือเสียงที่เงียบกว่า อยู่ลึกกว่า และนุ่มนวลกว่า ถ้าคุณไม่ให้เวลามันพูด คุณจะเชื่อเรื่องที่สมองแต่งขึ้นที่ใหญ่กว่าความเป็นจริงซ้ำไปเรื่อยๆ การให้สมองนั้นเห็นหลักฐานจากการปฏิบัติ คือแก่นแท้ของการให้สมองเชื่อผ่านการลงมือทำ มันคือการเริ่มต้นของความรู้สึกเป็นผู้กุมชีวิตของตัวเอง มันคือการฝึกให้คุณได้ยินหัวใจตัวเองก่อนเสมอ และมันจะทำให้คุณกลับมาคุมเกมได้ทุกครั้ง ความเครียดนั้นมันไม่ใช่ศัตรูที่ต้องต่อสู้ให้แตกหัก แต่มันคือพลังงานที่รอให้คุณจัดวางเข้าเป็นระบบที่เหมาะกับตัวเอง เมื่อคุณฝึกควบคุมอารมณ์ให้มันเห็นผลจริงเพียงครั้งเดียว สมองจะเรียนรู้ว่า โหมดใหม่ของฉันนั้นได้ผลกว่า และหลังจากนั้น ความเครียดจะค่อยๆเปลี่ยนบทบาทจากผู้พังทลาย กลายมาเป็นแรงเสริมทักษะให้กับชีวิตของคุณ ถ้าคุณให้เวลาตัวเองก่อนที่จะประเมินเรื่องต่างๆ คุณจะพบว่า ความสงบนั้นมันไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่แค่หลังการตัดสินใจที่ฉลาดขึ้นหนึ่งครั้งถัดไปเท่านั้นเอง เมื่อใจเราสงบ ไม่ว่าเหตุการณ์ข้างนอกจะหนักแค่ไหน คุณจะไม่ตอบสนองจากตัวตนที่บอบช้ำของอดีตอีกต่อไป แต่คุณจะตอบสนองจากหลักฐานว่า ใจคุณสามารถสงบได้ แยกข้อเท็จจริงได้ และไม่ตัดสินใจแบบทำร้ายตัวเองมากขึ้น จงจำไว้นะครับว่า คุณไม่ได้ต้องชนะทุกคลื่นของความเครียด แต่คุณนั้นต้องปิดสวิตช์ในช่วงแรกของมันให้ได้ หลังจากนั้น ทั้งวันของคุณมันจะเป็นสนามฝึก เมื่อนิสัยนี้ถูกบันทึกในสมองแล้ว ชีวิตทั้งชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะมองความเครียดเล็กลง คุณจะเห็นว่าความใจเย็นของคุณนั้นใหญ่ขึ้น และคุณจะมองพลังใจของตัวเองเป็นแกนหลักของทุกการตอบสนอง มันคือของขวัญที่คุณมอบให้กับตัวเองในแต่ละวัน นั่นก็คือการเชื่อผ่านการลงมือทำ และเป็นการฝึกหัวใจของคุณให้รับมือกับความเครียดที่สามารถใช้ได้ผลจริงในทันที